สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคม เป็นสูตรปักหลักนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบน สิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หวยลาวพัฒนานะครับจะใช้หลักร้อยนะครับกับหน่วยล่างเป็น ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ ก็จะเหลือด้วยกันสี่หลักนะครับหลักละสองสูตร สามตัวกับสี่ตัว ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้ ที่เข้ามาจะเป็น ปักหลักร้อยนะครับสามตัวกับสี่ตัว แล้วก็ปักหลักหน่วยบนสามตัวเข้ามาด้วยกันสามสูตรนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขแล้วก็สถิติของวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อยสามตัว สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา หลักร้อยนะครับเลขเก้านะครับ หลักร้อยหรือหน่วยล่างนะครับจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ คำนวณมาได้ห้าเก้าศูนย์เข้าเลขเก้า ต่อไปปักหลักร้อย ครับสรุปนะครับปักหลักร้อยสามตัว เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสอง มากันที่หลักร้อยสี่ตัวนะครับ สูตรเก่าเหมือนกันครับเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีกหกงวดรวมเป็นเจ็ดงวด เลขเก้านะครับคำนวณมาสองแปดเก้าศูนย์ ปักหลักร้อยนะครับสี่ตัว หกสองสามสี่ สรุปหลักร้อยนะครับสามตัวได้เจ็ดหนึ่งสอง สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาหนึ่งงวด สี่ตัวหกสองสามสี่ สูตรเก่าเหมือนกันนะครับเข้ามาอย่างละหนึ่งงวด สองสูตรชนกันนะครับมีแค่ตัวเลขเดียวนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสอง แล้วเราก็จะใช้ เลขสามนะครับจากสูตรสี่ตัวนะมาช่วยจับคู่นะครับ วันนี้หลักร้อยก็จะเป็นเลขสองกับเลขสาม ต่อไปสิบบน สามตัว สิบบนก็สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ สูตรนี้เข้ามาห้างวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักสิบบนสามตัว สามเก้าสอง ต่อไปสิบบนสี่ตัวนะครับ เข้ามาหกงวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักสิบบนสี่ตัวเจ็ดศูนย์สองสาม สรุปหลักสิบบนนะครับสามตัวได้สามเก้าสอง สี่ตัวเจ็ดศูนย์สองสาม มีเลขสองกับเลขสามนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร มากันที่หน่วยบนสามตัวนะครับสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีกห้างวดรวมเป็นหกงวดนะครับจากสูตรนี้ งวดล่าสุดคำนวณมาห้าเก้าศูนย์นะครับเข้าเลขเก้า หน่วยบนสามตัวหกศูนย์หนึ่ง หน่วยบนสี่ตัวอันนี้สูตรใหม่ เข้ามาหกงวดด้วยกันนะครับ ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว หกเจ็ดศูนย์สาม สรุปนะครับ หน่วยบนสามตัวได้หกศูนย์หนึ่ง สี่ตัวหกเจ็ดศูนย์สาม มีเลขศูนย์นะครับกับเลขหกที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ สามตัวเป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาหนึ่งงวดแล้วก็สี่ตัวเป็นสูตรใหม่ ก็จับคู่กันได้แล้วนะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับก็ได้ด้วยกันสี่ชุด สองศูนย์ สองหก สามศูนย์ สามหก ต่อกันที่สิบล่างสามตัวสูตรใหม่นะครับสิบล่างสามตัว เข้ามาห้างวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ ปักหลักสิบล่างสามตัวสี่เจ็ดศูนย์ สิบล่างสี่ตัวนะครับสูตรใหม่เข้ามาแล้วหกงวด ปักหลักสิบล่างสี่ตัวสี่แปดศูนย์สาม สรุปนะครับสิบล่างสามตัวได้ สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่ตัว สี่แปดศูนย์สาม มีเลขศูนย์นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร อีกหนึ่งตัวก็เลขสี่นะครับศูนย์กับสี่ สองตัวล่างตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกันสี่ชุดนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ สาม ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับของหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ